จนได้นะ ขึ้นมาลูก ไปไหนละ เห็นมีตัวกัดลูกปลานะ ก็ซื้อ ไม่ยอมฮะ มา ขึ้นมา ยอมยัง มา ภารกิจสำเร็จนะ กับ กระดี่ดิ้นแล้วก็เป็นการเทสสาย สองปอนด์ โอเค เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน